แนะนำร้านซื้อขายเกม fifaonline สี่ มีทั้งแบบทีมและแบบ เอ็ม ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวกแปดโหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
อ่ะทีนี้มาครับกลับเข้าสู่กระบวนการเราเหมือนเดิมตามล่าคริสเตียโนซีซีพูดไปก่อนได้หรือเปล่าไม่รู้เอามามามาเปิดกี่กันครับทุกคนสี่ชุดนะวันนี้กดไงดีวะ เดี๋ยวกดร้อยก่อนแล้วกันด้วยด้วยด้วย เอ็ม ซี โอเคมาเดี๋ยวเคลียร์ก่อน เคลียร์ cash ให้ ให้จานเซนก่อนสามสิบหกใบ เคลียร์ เอ็ม ซี เคลียร์ เอ็ม ซี ให้ วีได้โหดสุดเหรออ้าว งี้ก็เสร็จดิ กดช้าหน่อยนี้ผมเคลียร์ เอ็ม ซี อ่ะนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกดผิด โอ้โห ชิบหาย มั่วซั่วตัวเหล่งแล้วกูตอนเนี้ย เอ้า ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ อ้าว เฮ้ย ไม่เป็นไร ถ้ายังไม่รับอ่ะ ดีนะ ไม่ได้แบบรีบจนเกินไปอ่ะ เพราะว่าเวลาผมกดตรงเนี้ย ผมจะนั่งคุยกับคนดูไปเรื่อยๆอยู่แล้ว หลังๆอันนี้มันไม่ลุ้นมากแล้วก็คุยเพลินๆ ไม่ยังไม่ได้ดูจริง เพราะว่าผมไม่ได้ไปติ๊กร้อยยี่เลยเว้ย ผมติ๊กเจ็ดสิบไปละ เดี๋ยวรับเงินก่อน มีทั้งหมด โอ้โห เอามีหมื่นกว่า ชุดหนึ่งตกเท่าไหร่วะ คนดู เยอะน่ะ คูณสิบอะเดี๋ยวนี้แม่งคูณเยอะแล้ว มันรู้แล้วไง มันต้อง เพราะว่าคนหนีไป ช่องทางธรรมชาติกันหมดแล้ว แต่เราเปิดการ์ดอื่นก่อนแหละ อย่าเพิ่งไปนัวมั่ว เดี๋ยวเราค่อยสอบถามก่อน กิริต เอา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  อย่าสปอยสิ <laughs> กู กูว่าได้แน่เลยวะทางนั้นอะ ขนาดเจ้าตัวยังมาเองอะ วิดดอมอะ ไอดีใหญ่อะ ไอดีใหญ่บอกว่าล้อครับพี่ ผมได้แล้วกิริต อ่ะ ตอนนี้วอร์มไปก่อน วอร์มไปก่อน
Okay.
อุ้ย มาไงอ่ะ ใบนี้การันตีร้อยสิบหกนะ ร้อยสิบเก้ามา ถือว่าวอร์มเครื่อง ไอ เอ็น ไอ เอ็น ไอ เอ็น ฮะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไม่น่ามีอะไร ตอนแรกกูก็หลงดีใจ อู้ร้อยสิบหกกูได้ตั้งร้อยสิบเก้ากูแม่งใช้ได้ เรียบร้อย ออกแม่งสองตัวติด กูดูสภาพแม่งเต็มตลาด มีการท็อปกิจเว้ย รู้สึกว่าวันนี้แม่งได้กลิ่นความ ความ ความคุ้ม เฮ้ย ซีซี โอ้โห เฮีย อุตส่าห์ออก มันน่าจะออกยากเหมือนกันนะ ซีซี อ่ะ ไอ้เฮียแม่งไม่ ส่วนมากถ้าถ้าเปี้ยงเปี้ยงมันชอบออกใบที่ไม่บวกไป เฮ้ย เฮ้ย ซีซี มา ฮะ ชา โอ้โห เฮ้ย โอ้โห นึกว่าปาร์ค ปาร์คพลังโคตรเยอะเลยนะผมจำไม่ผิดอ่ะ กูดีใจกับตัวอะไรได้บ้าง การเปิดกิจทุกวันนี้ กูดีใจกับตัวอะไรได้บ้าง ต้องถามตัวเอง แล้วมาไง นี่ เซ็กซี่มันสองเท้า เออ แต่มันออกซ้ำๆจริงๆ อืม เฮ้ย เอาเฮ้ย ฟันได้ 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 อุ้ย ไม่แย่ เอ๊ะ มาไงมา คือมันมาแปดด้วยเนี่ย เพราะว่าใบนี้อย่าลืมนะทุกคน มันไม่ถึงแปดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เอ้ย โอเค เล่นเกมอยู่เปล่าวะ คัด คัดนิดหน่อยเปล่า พ่อผมไลฟ์ไหมวันนี้ไม่น่า วันนี้ไปถ่าย ไปถ่ายงานกับ ช่องเจ๊ดำมั้งถ้าจำไม่ผิด กี่ชุดสี่สี่ เป็นแค่โมเมนต์ เอฟ พี ซี ยืนปีกเหรอ มันช้าไปดิสำหรับปีกอะ ยืนได้แหละ แต่มันช้า ฮะ มึงล็อกบาเยิร์นเหรอ เวอร์จริงไอ้ยาเมามึงเด็กสิบหกไอ้เหี้ยพลังขามึงดียังวะ กำหนดทิศทางทะลุช่อง ผมเปิดแล้ว มันเอาไว้กดแตะเส้นเขียวไง แตะกดง่ายอยู่ ถ้าไลฟ์จะมาช่วงสี่โมงใช่เหรอ นี่รู้เลยเหรอ ผมแม่งยังบางทียังไม่ตื่นเลย ไม่รู้เลย <laughs> ซีซี โอ้โห โก แล้วไม่ โอ้โห ไม่แปดด้วย ถ้าแปดร้อยยี่สิบสองนะ Hard work บราซิล กลางลุก นึกไม่ออก อุ้ย เฮ้ย อืม เป็นไง อันนี้การ์ดยังไม่ใช่การ์ด top นะ ต้องปูทางก่อน ปูทางดีๆ ดีๆ โทโมริ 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 <laughs> ถือว่ายังมีภาพให้ลุ้นสนุกอยู่ ขนาดยังเป็นใบแบบ ไม่เวอร์มาก นะ โอเค ฮะ ใครอ่ะ กองหลังโคลัมเบีย โอ้โห เข้ารอบนี่ใช่ไหมเมื่อเช้าอ่ะ ชนะอุรุกวัยเลยอ่ะ เอ๊ตั้งแต่เปเรล่าล้านล้านนี่มึงเงียบเลยนะ พอชมหน่อยนะ อ่ะมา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 เบคแฮม เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้เฮ้ย โอ้ ไอ้แม่งเจ็บใจที่ผมรู้ด้วยว่ามันเป็นเบคแฮมอ่ะ แต่แบบ โอ้ยเหี้ย ที่เราเบคแฮมบวกแปดนี่คือใบอื่นนี่เราเปิดแบบไหลๆชิวๆเลยอ่ะ เบคแฮมแม่งตัวละ ห้าล้านได้มั้งน่ะ โอ้โห ข้ามเลยหนีเลยพี่เบค กูหนีเลย แล้วเอาใหม่ไง เอาใหม่ไง เอาใครวะ เฮ้ย ใช้ได้ โอเค ผมจัดถึงโด้เลยอ่ะดิ แต่ก็คิดไม่ออกว่าจะเอาตัวอะไรเหมือนกัน ให้มันออกไป อ้าว ทำไมอย่างนั้นน่ะ กำลังสนุกสนุก ทำไมมันเลี้ยวไปออกไอ้ตัวนี้ได้วะเนี่ย โดซีซีกี่เอ็มน่าจะมีสามสิบล้านล้านป่ะ ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ อาร์ ที เอ็น ดิ โอ้ ไอ้เหี้ยอันเมื่อกี้สนุกกว่าอีกอะ พอเป็น hard work อะ เหี้ยกูเลยเก็บไว้อันเนี้ย โอ้ มึงพอเป็น อาร์ ที เอ็น ล้วนเนี่ยกูเลิกเลยเลิกเลยสนุกไม่หนุกแล้ว อ่ะมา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  เฮ้ยตัวเดิมอีกอะดิ ตัวอะไรวะ ก่อนนั้นเนี่ย ชัด ชัดเลยบวกเท่าเดิมด้วย ชัด เผาหัวเลยมีคนบอก <laughs> ให้หัวร้อนเหรอ ก่อนไปใบดีๆอ่ะ กูนึกไม่ออกจริงๆนะบราซิลใครมันอยู่ในการ์ดเนี่ย เออ อืม ได้ข่าวว่า มึงใบล็อกเหมือนกัน กูกดแล้ว ถ้าไม่ใช่ญี่ปุ่นคือเราสอบผ่านครับ เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยบราซิลแล้วมันกูลุ้นใครได้วะโรนัลโญ่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ อู้ ยุคเสาบราซิลทำไมมันไม่บั๊กไปออกเปเล่ไปเลยวะ อ่ะมาใบนี้ก่อนร้อยสิบเก้าการันตี ไม่น่ามีร้อยสิบเก้าอ่ะ ไม่มีหรอก เดี๋ยวเราสามใบแบบไม่มีร้อยสิบเก้า พูดอะไรออกไป ร้อยสิบเก้าตั้งแต่ใบแรกที่กูเดาเลย ถ้าเป็น homegrown นะ ไม่ต้องสืบผมว่าร้อยสิบเก้าแน่ โอ้โห เอาร้อยยี่ร้อยยี่หน่อยร้อยยี่หน่อย เฮ้ยร้อยยี่ว่ะเป็นไง โนร้อยสิบเก้า
Okay.
เราต้องหวังสูงไว้ก่อนเปิดการ์ดอ่ะ แล้วค่อยแต่มันอาจจะไม่แห้วก็ได้ไง hard work ครับ อะ นึกไม่ออก อืม ยังร้อยยี่อยู่ มึงทำดีๆ ทาสี เอาเอาเอาไอ้พวกนี้รู้หมด เออ เน้นอยู่เว้ย อย่าเพิ่ง เน้นอยู่ ใครเนี่ย นี่อ่ะ คาเตียนอส ร้อยยี่สิบสองครับ ต้องยินดีด้วยนะ มันบ้ามากเลยว่ะแต่เนี่ยมันแต่ละคนอะตีติดยังไงวะ โฟกัสหน่อยทุกคนตอนนี้ช่วยกันหน่อยเว้ย ช่วยกันหน่อยเว้ย โปรตุเกส ไอ้เหี้ยกูรับไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย แต่กะว่าจะเปิดเองอะดิ ฮึม อุ้ย เฮ้ย คือผมไม่รู้ ไม่รู้ว่าปีนี้มันท็อปขนาดไหนวะ หูร้อยยี่สิบหกเลยเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นี่แหละสูตร นับไปงั้นแหละ โปรตุเกส อ่ะอ่ะอ่ะ ใครวะ อุ้ย ได้อยู่ อุ้ย สามสองหนึ่ง โปรตุเกส ฮะ เรียบร้อยครับ ไอ้เหี้ยกูต้องไปทำฟูลแมนซีแล้วแหละ ซึมยังส่วมตอนเนี้ย หมดละฟอร์ม หมดละเนี้ย สิ่งดีๆที่ทำมา โอ้โห นานๆทีแบบปีละครั้ง อ้าวไอ้ไอ้นี่รู้จริง ซัดเลยเหรอ จานเซนขอเน็ตเวทเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ย ใครว่างมาเปิดแทนกูดิ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนแบน ไอ้ที่เปิดยังไงเน็ตเวทอะ โอเคครับใบนี้ เจ้าของ ไอ ดี บอกขอเน็ตเวท แม่กลัวเปิดได้ซีดานอีกตัวหนึ่งนี่ทำไง โอเคใบนี้การันตี หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ มาจากการ์ดท็อปกิจกรรม กิจกรรมที่แล้ว สำหรับ การ์ดใบนี้ คือเปิดออกมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แน่ละอ่ะผมว่าวันนี้วันแห่งแมนซิตี้ว่ะ ฮาแลนด์ สามสองหนึ่ง ปีอะไรวะ โอ้โห ไปมาดริด ฟารันปูสกัต โอ้โห ก็ ไม่อยู่ ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์พลังต่ำสุด แต่ว่าก็ไม่ได้ มันไม่ได้เวอร์มาก อ่ะ ยัง ยังรอดจากเคสนี่ รอดจากกิริตไป โอ้โห แต่ก็ไม่